នេះគឺមានមនុស្សរស់នៅច្រើនណាស់នៅក្នុងខាងក្រុងស៊ីឈួននេះគឺច្រើនលានអ្នកមែនតើអញ្ចឹងបងប្អូននេះគឺជាចំណែកមួយ
โอ้เกาะเป็นเห็บหมาเลยนะครับล่าสุดนายกกุนขแมร์ได้ออกมาประกาศด่วนเลยนะครับว่ากุนขแมร์ได้ร่วมมือกับประเทศจีนในการเปิดคอร์สฝึกสอนกุนขแมร์ที่โรงมวยในประเทศจีนนะครับเพียงแต่ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยโรงยิมแห่งนี้มีแต่รูปนักมวยไทยนะครับโดยเฉพาะพี่บัวขาวเต็มไปหมดคือประมาณว่าคลับนี้เนี่ยเขาสอนมวยจีนอยู่แล้วแล้วก็สอนมวยไทยอยู่แล้วแต่กุนขแมร์เนี่ยเข้ามาขอเกาะเพื่อที่จะให้ยิมนี้เนี่ยเปิดสอนกุนขแมร์ด้วยอีกสาขาหนึ่งอีอย่างวะ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังถกเถียงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมานะครับนายกสมาคมมวยกุนขแมร์นายคบชัยได้มีการเดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับเพื่อไปเปิดงานกุนขแมร์ที่กำลังจะเปิดคอร์สสอนอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนนะครับโดยการเปิดคอร์สสอนกุนขแมร์ในครั้งนี้นะครับเขาอ้างว่าเขาจะไปเปิดคอร์สที่โรงยิมแห่งหนึ่งในกวางตุ้งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกวางตุ้งหรือว่ากวางโจวนะเพราะสื่อแต่ละสื่อของเขมรเนี่ยรายงานข่าวออกมาไม่ตรงกันซะอย่างนั้นนะครับเอาเป็นว่าไปเปิดสอนกุนขแมร์ที่โรงยิมแห่งหนึ่งในประเทศจีนนั่นแหละ ซึ่งสำหรับโรงยิมแห่งนี้นะครับก็ได้เปิดกิจการมาแล้วมากกว่า 20 ปีนะแล้วทางโรงยิมแห่งนี้เนี่ยก็มีการเปิดสอนมวยไทยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเพราะ background โดยรอบของโรงยิมแห่งนี้เนี่ยก็จะมีแต่นักมวยไทยชื่อดังๆแปะเยอะแยะเต็มไปหมดโดยเฉพาะพี่บัวขาวนะเรียกได้ว่าใครที่เข้ามาโรงยิมแห่งนี้เนี่ยดูปราเดียวก็รู้นะครับว่ายิมนี้สอนมวยไทยเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับอยู่ดีทางสื่อของกุนขแมร์เนี่ยก็จะมีการเล่นใหญ่เล่นโตเลยนะครับว่านายคบชายนายกสมาคมของกุนขแมร์เขาได้ไปเปิดสอนกุนขแมร์ที่ประเทศจีนนะครับแถมเล่นใหญ่ไปกว่านั้นด้วยนะครับก็บอกว่า ทางประเทศจีนเนี่ยได้มีการหันสะบั้นเลิกสอนมวยไทยหลังจากที่เปิดสอนมาตลอด 20 ปีนะครับแล้วหันมาสอนมวยกุนขแมร์แทนซะอย่างนั้นซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กันดูเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอที่ทางประเทศจีนเนี่ยจะเลิกสอนมวยไทยแล้วก็หันไปคบค้าสมาคมสอนมวยกุนขแมร์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีสื่อเขมรถึงได้เล่นข่าวออกมาแบบนี้และอีกหนึ่งอย่างที่มันเป็นการการันตีเลยว่าทางประเทศจีนยังคงรับสอนมวยไทยอยู่เหมือนเดิมก็คือรูปของนักมวยไทยยังคงแปะหลาอยู่ที่ฝาผนังเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับและธงและถ้วยรางวัลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นถ้วยรางวัลที่นักมวยจีนรวมถึงนักมวยไทยเนี่ยไปคว้ารางวัลที่นู่นที่นี่มานะครับแล้วก็เอามาโชว์ไว้ซึ่งหลังจากที่นายคบชัยได้มีการโปรโมทเอาไว้ว่าถ้าใครสนใจที่จะเรียนกุนขแมร์เนี่ยก็ให้เข้ามาเรียนที่ยิมแห่งนี้ได้เลย ซึ่งตอนแรกเนี่ยข่าวนี้ก็ทำให้คนเขมรเนี่ยโอ้โหออกมาเฮโลดีใจกระโดดเต้นกันแทบจะทั้งประเทศเลยนะครับเพียงแต่หลังจากที่พวกเขาได้ดูคลิปได้ดูบริเวณโดยรอบของยิมแห่งนี้เนี่ยพวกเขาก็ถึงกับต้องใจสลายพวกเขาไม่พอใจกันเป็นอย่างมากว่าเอ้าทำไมบอกเองไม่ใช่เหรอว่าทางประเทศจีนเนี่ยเลิกคบค้าสมาคมกับมวยไทยจะรับสอนแต่มวยกุนขแมร์แต่ทำไมบริเวณโดยรอบของยิมเนี่ยมันมีแต่รูปนักมวยไทยโดยเฉพาะพี่บัวขาวเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งคนเขมรเขาก็มีการออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้เอารูปของบัวขาวเนี่ยออกไปให้หมดแล้วก็เอารูปของนักมวยเบอร์หนึ่งของพวกเขาเนี่ยเอามาแปะแทนนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าทูนเทล่า นักมวยกุนขแมร์ที่มักจะชกชนะแค่ในประเทศนะครับและแกเนี่ยก็ไม่ค่อยเดินทางออกไปชกที่ต่างประเทศสักเท่าไหร่ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่ากลัวจะโดนน็อกกลับมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับงานวันแรกของการเปิดสอนมวยกุนขแมร์เนี่ยเขาก็มีการจัดงานเปิดตัวกันแบบใหญ่โตเลยนะแล้วก็มีการเอามวยกุนขแมร์เนี่ยมาลำมวยโชว์กันด้วยนะครับแต่เท่าที่น้าดูลักษณะการลำของมวยกุนขแมร์เนี่ยน้าถึงกับต้องเอาเท้าเนี่ยมาเกาที่หัวเลยนะครับว่ามันลำท่าอะไรของมันกันวะ ขนาดมีน้องผู้หญิงที่น่าจะเป็นคนเขมรเหมือนกันนะครับที่ยกกล้องมาถ่ายเนี่ยยังกลั้นขำไม่ได้เลยนะครับว่ากุนขแมร์นี่มันลำท่าอะไรของมันวะซึ่งณจุดนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าที่จีนเอากุนขแมร์เข้ามาเปิดสอนกุนขแมร์ในยิมแห่งนี้เนี่ยก็น่าจะรับเข้ามาสอนตามมารยาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าจะให้ยกเลิกการสอนมวยไทยและสอนเฉพาะมวยกุนขแมร์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะเท่าที่น่าดูบริเวณโดยรอบแล้วนะครับคนที่มาเรียนในยิมนี้เนี่ยบางคนยังใส่เสื้อธงชาติไทยแปะอยู่หลาเลยนะครับซึ่งนั้นก็หมายความว่าคนส่วนใหญ่ที่เลือกมาเรียนที่นี่ก็มักจะเรียนมวยไทยนั่นแหละคงไม่มีใครเลือกที่จะไปเรียนกุนขแมร์หรอกแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าคนไหนที่เป็นโรคเกี่ยวกับการนอนไม่หลับเนี่ยไปหาหมอที่ไหนแล้วหมอก็รักษาไม่หายนะครับไม่แน่นะการมาเรียนกุนขแมร์ที่ยิมแห่งนี้อาจจะเป็นการแก้โรคนอนไม่หลับให้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนขแมร์กันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า ยิมที่ประเทศจีนเนี่ยตอนนี้มีเปิดสอนกุนขแมร์แล้วนะจ๊ะเพียงแต่ยิมแห่งนี้เนี่ยโอ้โหติดรูปนักมวยไทยกันให้เริ่มพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าอะไรกันเนี่ยบอกว่ายิมแห่งนี้ยกเลิกการสอนมวยไทยแต่ด้านหลังมีแต่รูปนักมวยไทยไม่มีรูปนักมวยกุนขแมร์ซากกับคน คอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีของมวยกุนขแมร์ของเรา เพราะอย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการนำครูมวยของเราไปสอนศิลปะวัฒนธรรมของเขมรที่ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าผมอยากจะถามสหพันธ์มวยกุนขแมร์ คุณบอกว่าสหพันธ์มวยกุนขแมร์นั้นร่วมมือกับประเทศจีนในการสอนมวยกุนขแมร์แต่ทำไมด้านหลังถึงมีแต่รูปนักมวยไทยเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วนักมวยไทยเหล่านั้นเนี่ยชูถ้วยด้วยนะทำไมถึงต้องเก็บภาพของพวกเขาเอาไว้ควรที่จะเอานักมวยของเราไปใส่ไว้แทนน่าจะเหมาะสมกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทำไมเราถึงต้องเอาครูมวยของเราเข้าไปอยู่ในคลับที่เปิดสอนมวยไทยด้วยเราควรที่จะเอากุนขโมยของเราเนี่ยไปอยู่ในคลับที่ให้ความเคารพแต่เฉพาะมวยกุนขแมร์คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอเวลาที่สอนมวยกุนขแมร์แต่ต้องดูรูปนักมวยอยู่ด้านหลังไม่มีคลับอื่นที่ดีไปมากกว่านี้แล้วเหรอที่ประเทศจีน ถ้าทำแบบนี้ระวังเดี๋ยวพวกบ้านเลขที่2พวกเขาก็จะเข้ามาบอกว่าเราเกาะเขาอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าโรงยิมในประเทศจีนยกเลิกการสอนมวยไทยแล้วสอนเฉพาะมวยกุนขแมร์ก็ควรที่จะเอารูปนักมวยไทยเหล่านั้นออกไปให้หมดและนำรูปของนักมวยกุนขแมร์ไปติดไว้แทนนักมวยกุนขแมร์ที่เก่งๆก็มีตั้งหลายคนตัวอย่างเช่นทูนเทล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นตรงรูปที่ถ่ายรูปหมู่กันอยากจะถามนายกสมาคมกุนขแมร์ว่าทำไมถึงให้ตัวอักษรจีนอยู่เหนือตัวอักษรของเขมรการต่อสู้เขมรถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราควรจะต้องอยู่ด้านบน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแต่ภาษาจีนกับภาษากัมพูชาควรที่จะมีภาษาอังกฤษกำกับเอาไว้ด้วยเพื่อที่ชาวต่างชาติจะได้รู้จักกุนขแมร์ให้มากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ควรเอาอักษรจีนขึ้นไปไว้ด้านบนเพราะกุนขแมร์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานแต่ที่ประเทศจีนนั้นไม่มีมวยที่มีประวัติศาสตร์ยืนยาวแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนจีนได้ฝึกมวยกุนขแมร์พวกเขาจะรู้ว่ามวยกุนขแมร์นั้นจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากกว่าตอนที่พวกเขาฝึกมวยไทยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฝากผู้หลักผู้ใหญ่ของเราดูตัวอักษรเขมรหน่อย ตัวอักษรเขมรควรที่จะอยู่ด้านบนภาษาจีนมันจะดูเหมาะสมกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีเหตุผลอะไรที่เขาถึงได้ยกเลิกการสอนมวยไทยและมาสอนมวยกุนขแมร์แทนทำไมถึงไม่มีการระบุเหตุผลเอาไว้ในข่าวแล้วทำไมรูปนักมวยไทยยังคงติดอยู่ที่ด้านหลังของยิมแห่งนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เหมาะสมเปิดสอนมวยกุนขแมร์แท้ๆแต่ดันเอาอักษรจีนขึ้นไว้ด้านบนตัวอักษรของเขมร ดูเหมือนจะเป็นการสอนมวยจีนเสียมากกว่าคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่ถือเป็นการเปิดตลาดที่ดีเลยเพราะเราจะได้นำกุนขแมร์ของเราเดินทางไปชกที่ต่างประเทศบ้างเพราะชกอยู่แต่ในประเทศต่างชาติก็จะไม่รู้ถึงศักยภาพของนักมวยเขมร ว่ามีพรสวรรค์มากขนาดไหนตอนนี้กุนขแมร์ของเราเปรียบเสมือนกับสิ่งของมีค่าที่ทั่วทั้งโลกนั้นไม่เคยเห็นถ้าพวกเขาได้เห็นพวกเขาจะทึ่งกับสิ่งนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากุนขแมร์ของเรามีชื่อเสียงมากกว่าศิลปะการต่อสู้ของจีนแต่ทำไมถึงนำตัวอักษรของเขมรอยู่ใต้ตัวอักษรของจีนรัฐบาลควรมีการจัดการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยด่วน อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับอ่านคอมเมนต์ของคนเขมรก็ค่อนข้างจะปวดหัวนะครับแต่ใจความหลักสำคัญเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับที่ด้านหลังของยิมแห่งนี้เนี่ยยังคงมีรูปของพี่บัวขาวยังมีรูปของนักมวยดังๆที่เป็นนักมวยไทยเนี่ยยืนถือถ้วยยังแปะอยู่ให้หลาให้ลืมกันเลยนะครับซึ่งเอาตรงๆนะคิดว่าไอ้ที่ประธานมวยของกุนขแมร์มาบอกว่า ยกเลิกการสอนมวยไทยแล้วก็สอนมวยกุนขแมร์แทนเนี่ยอันนี้นะไม่เชื่อนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะน่าจะโกหกคนเขมรด้วยกันเองเสียมากกว่าส่วนอีกเรื่องนึงที่คนเขมรชอบคอมเมนต์กันนะครับก็คือทำไมถึงต้องเอาอักษรเขมรอยู่ใต้อักษรจีนนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่แปลกนะครับยิมนี้เปิดที่จีนนี่แสดงว่าคนเขมรเนี่ยอ่านข่าวกันนี่อ่านไม่เกิน3บรรทัดชัวร์เลยนะครับอ่านแค่บรรทัด2บรรทัดก็รีบเม้นกันแล้วนะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นะทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ1ถึง2คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ